มาอีกแล้วกับพี่ JB ในเกม Steal a Brainrot อัปเดตใหม่เนี่ยมีสิ่งที่ท้าทายผู้เล่นเป็นอย่างมากครับผมนั่นก็คือการ rebirth ลำดับที่ 17 ตรงนี้เลยแซมมี่ประกาศไว้ การ rebirth ลำดับที่ 17 เนี่ยเป็นสิ่งที่น้อยคนมากที่จะทำได้นะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้ทรัพยากรของ Brainrot เนี่ยตัวที่โหดๆตัวที่เจ๋งๆ ตัวที่เก่งๆเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับผมมันถึงจะก้าวข้ามการ rebirth ลำดับใหม่เนี่ยไปได้นะครับผมเนี่ยผมเตรียม Brainrot แบบโหดๆทั้งหมดของผมไว้ตรงนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูว่าอัปเดตใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้างจะมี rebirth ลำดับที่ 17แล้วก็มี Brainrot ใหม่เนี่ยมาอีก 6 ตัว แล้วก็มี Brainrot แบบ limited เนี่ยอีก 1 ตัวนี่ตรงนี้เลย WOL 300,000 ตัวเท่านั้นนะครับผม New Limited Quantity ไม่รู้มันคืออะไร WOL เนี่ยมันคืออะไร ผมเนี่ยจะมาทำการฟาร์ม Brainrot นะผมตัวเทพๆตัวมหาโหดทั้งหมดที่ผมมีนะผมจะย้ายจากบ้านหลังนี้ มาไว้บ้านหลังนี้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้คือตัวปฏิบัติการนะตัวที่ผมเอาไป steal นี่มันต้องเก่งที่สุดนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูครอบครัวถั่วส้วมนะผม <laughs> ครอบครัว Skibidi ตรงนี้เลย ครอบครัว Skibidi นะผม
Spaghetti toilette.
จะเอาเจ้าถั่วส้วม ถั่วส้วมตัวเมียแล้วกัน <laughs> ถั่วส้วมตัวเมียมาไว้ตรงนี้นะผม จึ๊บนี่ถั่วส้วมตัวเมียแล้วก็
Dinosauro.
ถั่วส้วมตัวผู้ <laughs> ตัวนี้เลยตัวผู้
La secret combinazione.
นี่ เอามาไว้บ้านตรงนี้เลย ถั่วส้วมตัวผู้ เจอเด้อปึ๊บปึ๊บนี่มี2ตัวแล้วมีตัวผู้ตัวเมียแล้ว ต้องมีลูกของมันนะผมลูกของมันนี่ตรงนี้เลย นี่ลูกของมันนะผมโอ้โหตัวนี้ประมาณ600 ล้าน โคตรโหด
Los Spaghettis.
Los Spaghetti ไปอยู่กับพ่อและแม่ของมันจึ๊บนี่ครบถ้วนเรียบร้อยนี่เป็นครอบครัวถั่วส้วม <laughs> รู้สึกว่าผมจะมี ถั่วส้วมจิ๋วที่เป็นสีดำๆนะนี่ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> ถั่วส้วมจิ๋วที่เป็นตัวดำๆครับผม
Los Spaghettis.
Los Spaghetti แบบหยินหยางนะเดี๋ยวไปเทียบกันว่าตัวเมื่อกี้กับตัวนี้ตัวไหนโหดนะครับผม จึ๊บนี่ตัวนี้ประมาณ600 ล้าน ตัวนี้500 ล้านโอ้โห ไอ้สองตัวนี้โคตรโหดนะผมจะทำการย้ายตัวโหดๆทั้งหมดเนี่ยมาไว้บ้านหลังนี้เลยนะครับผมเพื่อเป็นการฟาร์มเงินนะ ตัวแรกเลย อิซ็อกเซโกล่าครับผมอิซ็อกเซโกล่าแบบกาแล็กซี่แบบกาแล็กซี่นะผม
Esox Secola.
มาเลยน้องมาเลย จื้อปื้บโอ้โหตัวนี้ประมาณ400 ล้านโอ้โหโหดตัวต่อไปเป็นอิซ็อกเซโกล่าเหมือนกันนะผมแบบ rainbow นี่แบบ rainbow
Esox Secola.
เอซ็อกเซโกล่าใส่เข้าไปครับผม2ตัวมี2ตัวเท่านั้นแหละตัวต่อไปนี่ตัวดึกดำบรรพ์ครับผม มันเป็นตัวดึกดำบรรพ์นี่ตัวสร้างเนื้อสร้างตัวของผมเลยนี่การัมมารัมครับผมการัมมารัมมาดุงดุงดุงอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> ใส่เข้าไป จื๊บนี่ตัวนี้ประมาณ400 ล้านอุ้ยก็โหดเหมือนเดิมนี่ <laughs> ก็ยังโหดอยู่ปะตัวต่อไปเลยร่างรวมอะไรไม่รู้
L'Ataco Combinación.
ร่างรวมอะไรไม่รู้นะผมที่แซมมี่แจกใหม่นะผมอ่ะตัวนี้เลย ทำยากเนี่ยตัวเนี้ย จึ๊บนี่ตัวนี้ประมาณ300ล้านไอ้ยะเดี๋ยวจะเก็บตังค์ก่อนนะผมรีดไถ brainrot ก่อน ตึ๊บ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 นี่เก็บตังค์ด้วยอย่าลืมอย่าลืม เก็บตังค์ด้วยตึ๊บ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 เรียบร้อยปะอุ้มกันต่อครับผมอ้าว ตัวนี้เลย ตัวโหดของผม Spunky and Pumpky แบบยินยาง ผมภาคภูมิใจมากที่ได้ตัวนี้มานะผม
Pumpkin.
ดวงล้วนๆเลย ดวงล้วนๆเลยนะผมตัวนี้โอ้โหไม่คิดว่ามันจะได้มาเข้าไปเลย นี่ Spunky and Pumpky ตัวต่อไปตัวต่อไปนี่เจ้าพริกครับผมชิลินชิลี
Chilling Chili.
ชิลินชิลีนี่อ่ะตัวนี้ก็โหดนะประมาณ400ล้าน จืบไปกันต่อไปกันต่ออันนี้นี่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  Los Hot Positos ผมอ่ะ Los Hot Positos
Los Hotspotsitos.
ไม่รู้ว่ามันจะหาได้อยู่หรือเปล่านะผมตัวนี้ก็หายากโอ้ตัวนี้หายากนะผมใส่เข้าไป จืบแล้วก็เก็บตังค์อีกรอบหนึ่ง นี่เป็นการเก็บค่าคุ้มครองของ brainrot นะผมตังค์มา อุตส่าห์มีบ้านให้อยู่ก็เอาตังค์มา <laughs> มีบ้านให้อยู่ก็เอาตังค์มานะผมอ่ะเก็บตังค์ก่อนนะผม เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนแล้วก็บินไป บินไปอุ้มต่อ นี่บินไปอุ้มต่อเจ้าตัวจักรยานธรรมดานะผมใส่เข้าไป จึ๊บไปชั้น2ต่อมีตัวอะไรเด็ดๆเปล่า ตัวนี้ผมนี่ Cat Shuru and Masturu ตัวนี้เขาหากันให้ควักเลยผมตัวนี้เขาหากันให้ควักเลยผมก็มีอยู่หนึ่งตัว <laughs> เอามาก่อน
Quechuruan Musturu.
Cat Shuru and Musturu ผมมีเขาหากันแบบหากันตรึมเลยตัวนี้ใส่เข้าไปจึ๊บนี่อ่ะไปกันต่อไปกันต่อLos Mobilis ครับผม
Los Mobilis.
นี่ Los Mobilis จึ๊บนี่โอ้โหเต็มบ้านนะผมเต็มบ้านรู้สึกว่ารหัส The Secret X เนี่ยเขาก็ต้อง rebirth เหมือนกันนะผมอ่ะสิ่งที่เขาต้องการก็คือ Trippy Toppy นะผมเตรียมไว้ข้างบนตรงนู้นแล้วนะผมอ่ะเดี๋ยวเอาให้ The Secret X เนี่ยไปเอา Trippy Toppy ก่อนนะ มาแล้วมาแล้ว The Secret X เอา Trippy Toppy มาแล้ว จืดปึ๊บปึ๊บแล้วก็ให้ Secret X เนี่ย Rebirth ไปเลย ปึ๊บนี่Secret X Rebirth ไปแล้วนะครับผมหวังว่าคงจะไม่ลืมตัวอะไรไว้ข้างบนนะผม <laughs> โอ้ ไม่อย่างนั้นแย่เลย มีตัวตรงนี้อยู่ครับผมมีตัวตรงนี้อยู่ดูก่อนตัวไหนเทพๆนี่นี่ตัวนี้ Lost Mobilis <laughs> บ้าไปละ Lost Mobilis ตัวนี้ประมาณ600ล้านนะผมโอ้โหดู mutation โอ้ mutation ตรึมเลยนะผมยกมาก่อนยกมาก่อน ยกมาก่อนครับผม
Los Mobilis.
โอ้ Los Mobilis ตัวนี้ mutation แบบแน่นๆนะแบบตรึมๆเลยแน่นๆแน่นๆเลยครับผม โอ้สุดแล้วมั้งตัวเนี้ย Los Mobilis ตัวเนี้ย เนี่ย649ล้านนะผมจะมีตัวไหนโหดกว่าตัวนี้อีกเดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้50 200 100ตัวนี้600ล้านตัวนี้น่าจะเก่งสุดหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูข้างล่างก่อนนะผม ไปดูข้างล่างก่อนมีตัวไหนโหดกว่าตัวนี้ไหม โอ้ ไม่มีตัวไหนโหดกว่า Los Mobilis ข้างบนครับผมไม่มีตัวไหนโหดกว่าอ่ะตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่โหดที่สุดครับผมของผมนะประมาณ649ล้านโอ้ย รีดไถเงิน Brainrot ก่อนรีดไถเงิน Brainrot ก่อนครับผมเจิบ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 เอาเงินมา เงินมาเอาเงินมาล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 ารหัส The Secret X ของผมเนี่ยสามารถที่จะซื้อทุ่นระเบิดได้แล้วนะตรงนี้เลยทุ่นระเบิดผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทุ่นระเบิดเนี่ยเวลาโดนมันจะเป็นยังไงผมไม่เคยโดนของคนอื่นมาก่อนนะผมทุ่นระเบิดเนี่ยดูสิเฮ้ยเจ็บปื๊บเลยโอ้ อ๋อความรู้สึกมันจะเป็นอย่างนี้โอ้มันก็นานอยู่นะเนี่ย โอ้มันก็ stun นานเหมือนกันเนี่ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห stun นานเหมือนกันเนี่ยทุ่นระเบิดที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ย อ่ะอีกรอบหนึ่งตุ้ม ไม่เคยโดนมาก่อนนะผม <laughs> อ๋อมา stun นานอย่างนี้นี่เองมีหน้าเวลาผม steal มาถึงได้บ่อยนะผมตุ้มเอื้อ เอื้อเพิ่งรู้เนี่ยว่าพี่โสมันร้ายกาจนะผมอ๋อ stun นานมากเลย <laughs> มีหน้าล่ะ steal ได้บ่อยๆนะผมเพราะว่าใช้ทุ่นระเบิดนี่เองเดี๋ยวกิจกรรมตกปลาเนี่ยก็จะมาแล้วอีกประมาณ20กว่าวินะผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมฟาร์มเนี่ยได้เงินเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวขอขยับกล้องก่อน อ่ะมาไว้ด้านขวานะผมไป แล้วก็ฟาร์มกันเลย เจิบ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 มี200 trillion แล้วผม200 trillion แล้วนะครับผม ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 อ่ะล่าสุดเนี่ยมันใช้ประมาณ500 trillion ไม่รู้ว่ารอบนี้ใช้ประมาณเท่าไหร่แต่ตอนนี้ผมเก็บได้ประมาณ200กว่าแล้วผมโอ้โห ขึ้นอย่างไวอ่ะ ตกปลามาแล้วผมตกปลามาแล้วนี้เรามาตกปลากันนะผมไปตกปลากันนี้นี่2รหัสไปเลยนะผมตกปลา2รหัสไปเลยอ่ะมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอ่ะ The Secret X ก็ได้แล้วผม The Secret X ก็ได้เหมือนกัน เฮ้ยตึ๊บ
Los Orcalitos.
โอ้ โห โอ้ได้ตัวเหมือนกันเปรียบเลยอ่ะผมได้ละ The Secret X ก็ได้แล้วเดี๋ยวมาดูซิจะได้ตัวเหมือนกันเปล่า
Tralalelo tralala.
เฮโลตาลาล่าไป ตัวนี้เสนอหน้ามาก็ไป ไอตัวนี้ทำให้บ้านเต็มก็ไป <laughs> บ้านเต็มอีกตัวนึงก็ไป เรียบร้อยหมดปะตัวกันต่อติดเบ็ดยังมาแล้วมาแล้วตัวนี้ตัวกิ๊กกี้เหรอเปลี่ยนใหม่ก่อนเปลี่ยนใหม่ก่อนอีกรอบหนึ่ง ถ้ามันคลิกน้อยมันจะเป็นตัวกิ๊กกี้นะสลับเบ็ดได้เลยนะครับผมมา เฮ้ยเจ๊บปึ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 ๊บเจ๊บปึ๊บปึ๊บ
Craboli.
มาแล้วมาแล้วโอ้ตัวนี้สู้มือตัวนี้สู้มือเอ้ยเจ๊บเอ้ยเจ๊บปึ๊บ
Squalanana.
สวาลานานะมาแล้วโอ้ตัวนี้สู้มือ ตัวนี้สู้มือเป็นอย่างดี เฮ้ยซึบปึ๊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 บ
Graipus Medusi.
ไกลพุสเมดูซี่โอ้โห ผมเพิ่งรู้ว่าเวลาเราตกปลาเนี่ยเรามีโอกาสได้เจ้าตัวพวกนี้ด้วยเนี่ย Los Primos อีวโลดอนเนี่ยออกาเลดอนเนี่ยแล้วก็เจ้าตัวนี้เรามีโอกาสได้นะครับผมอ่ะแต่มันก็น่าจะได้ค่อนข้างยากหน่อย เมื่อกี้ผมยังได้แมงกะพรุนเลย <laughs> ถ้าโชคดีเนี่ยอาจจะได้เจ้าตัวนี้เลยก็ได้นะเอาไปขายหลายพันอะรวยเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดู Brainrot Trader ดีฝ่าว่ามันมีตัวอะไรดีๆมาบ้างเนาะ <laughs> มีตัวอะไรดีๆมาไหมดูสิอ๋อนี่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 Los Tralaleritos Las Tralaleritas ครับผม Los จับจับจับซิโตสอ๋อมีตัวนี้มีครับผมอันนี้นี่มี Las Tralaleritas นะผม
Las Tralaleritas.
Las Tralaleritas Los Jobsitos เนี่ยเผมน่าจะมีนะผมน่าจะมีเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งอยู่รหัสนี้หรือเปล่า Los Jobsitos อยู่รหัสนี้หรือเปล่า นี่ผมนี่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 มีจริงด้วยนี่นี่นี่ Los Jobsitos อ่ะเดี๋ยวไปเอาเจ้าสองตัวนั้นลงมาก่อนดีกว่า Los Tralaleritos เนี่ย นี่นี่ตกปลาได้พอดีครับผม Las Tralaleritas Los Jobsitos โอ้อ่ะตัวนี้ได้ประมาณ4.5 ล้าน
Los Jobsitos.
Los Jobsitos 4.5 ล้านไอตัวนี้มันเท่าไหร่เนี่ย2.5 ล้านโอ้โหแลกกับ 4.5 ล้านโอ้ ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเลยอะแลกก็แลกเอาแลกก็แลก แลกก็แลกนะใส่เข้าไป เจิบนี่ 4.5 ล้านเอามาแลก 2.5 ล้าน อ่ะเทรดเลย โอ้ โอ้
Pirulitoita bicicleteira.
ปิลูลิตอยตาบิชิเครเทลาครับผม ปิลูลิตอยตาบิชิเครเทลาอยู่ไหน แดน4.5 ล้านแลก 2.5 ล้านนี่ใครเห็นก็ว่าบ้าเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับผมผมมีประมาณ345 trillion นะเดี๋ยวผมจะเดินวนรอบบ้านเนี่ย1รอบมันจะเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่นะผมเรามาฟาร์มกันต่อเลยนะผมเข้าไปเลยเอาตังค์มา นี่เก็บค่าคุ้มครองเก็บค่าคุ้มครอง มาตังค์มา ข้างบนด้วยข้างบนด้วย ข้างบนก็เอาแล้ว เล็กๆน้อยๆก็คือเงินเหมือนกันนะ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น416 trillion โอ้โห เพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเพิ่มมาเยอะเหมือนกันเนี่ยเมื่อกี้ประมาณเท่าไหร่345อ่ะ345เพิ่มมา416แล้วเพิ่มมา71 trillion 71 trillion เนอะก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่เยอะมากเลยเนอะเอาตังค์มา <laughs> แล้วก็ทำแบบนี้วนไปเนอะทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองนี่เอาตังค์มาเอาตังค์มา ตังมาเก็บค่าคุ้มครองเรา <laughs> เกม Steal a Brainrot เนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง AFK ทิ้งไว้นะครับผมถ้าเราออกเกมไปแล้วเนี่ยเงินของเจ้าพวก Brainrot พวกเนี้ยมันก็จะเพิ่มให้เราอยู่ดีนะมันก็จะเพิ่มให้เราอยู่ดี ถ้าเรา AFK ทิ้งไว้เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงที่สูงมากนะผม ถ้าเราไม่ขยับตัวอะไรเลยเนี่ยมันจะ teleport เราเข้าไปในเซิร์ฟรวมนะผมแล้วก็ถ้าเราเข้าไปในเซิร์ฟรวมเนี่ยมันจะเกิดความบันเทิงความบันเทิงมันจะเกิดขึ้นนะผม <laughs> เดี๋ยวไอ้นั่นก็จะมาไอ้นี่ก็จะมามันจะ steal Brainrot เราไปหมดบ้านเลยนะผมการ AFK เกม Steal a Brainrot ทิ้งไว้เนี่ยมันเป็นความเสี่ยงที่สูงมากเขาจะไม่ทำกันนะผมเขาจะไม่ทำกันเดี๋ยวมันจะพาเราไปเซิร์ฟรวมเดี๋ยวเราจะได้ร้องไห้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเสียน้ำตาเนี่ยอย่า AFK ทิ้งไว้นะครับผมออกไปทำอย่างอื่น เดี๋ยวเงินของเจ้าพวก Brainrot พวกเนี้ยมันจะเพิ่มให้เองนะผมแล้วก็ค่อยเข้ามาเก็บเป็นระลอกระลอกไปนะผมเก็บมาเข้ามาเก็บเป็นรอบเป็นรอบไปนะผมชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปทานข้าวเที่ยงก่อน แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปนะผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย